สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมไอซ์ครับ กับช่อง Next-Gen Club FORD ครับ และวันนี้นะครับผมมี Next Gen Ford Ranger 2024 ครับ ปีใหม่แล้วนะครับผมก็ต้องมาพร้อมกับรถ Next Gen Ranger ที่เป็นปี 2024 นั่นเองสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถของคุณพี่พิจักรนะครับลูกค้า FC จากจังหวัดปราจีนบุรีนั่นเอง ซึ่งพี่พิจักรจะเดินทางมารับรถด้วยตัวเองในวันพรุ่งนี้ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของรายละเอียดของตัวรถ แล้วก็รายละเอียดของชุดแต่งจะมีอะไรบ้างที่คุณพี่พิจักรได้เลือกตกแต่งครับ ก่อนที่จะไปรับชมครับฝากท่านผู้ชมทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Next-Gen Club FORD ของผมด้วยครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมรายละเอียดของตัวรถ แล้วก็ชุดแต่งที่คุณพี่พิจักรได้เลือกตกแต่งพร้อมๆกันเลยครับไปรับชมครับ สำหรับคันที่จอดอยู่ในข้างผมคันนี้นะครับเป็น Next-Gen Ford Ranger รุ่น Sport นั่นเองสำหรับปี 2024 นะครับ Ford ได้ทำการปรับราคาในส่วนของตัวรถขึ้นนะครับ 10,000 บาทนะครับซึ่งเดิมเนี่ยราคารถจะเป็น 974,000 บาทนะครับในรุ่นของขับ 2 นะครับ Ford ปรับราคาขึ้นนะครับ 10,000 บาทก็จะเป็น 984,000 บาทนั่นเองนะครับและสำหรับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport นะครับจะมาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลครับ 2.0 ลิตรครับให้แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าครับแรงบิด 405 นิวตันเมตรครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดครับและยังมาพร้อมกับซิงเกิลเทอร์โบครับหรือว่าเทอร์โบเดี่ยวที่จะช่วยในเรื่องของอัตราการเร่ง อัตรา การขับขี่ที่สนุกสนานมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาทุกท่านมารับชมในส่วนของตัวมิติด้านหน้าตัวรถแล้วก็ชุดแต่งที่คุณพี่พิจักรได้เลือกตกแต่งพร้อมๆกันเลยครับอันดับแรกครับผมขออนุญาตแนะนำในส่วนของตัวพื้นฐานตัวรถครับกับไฟหน้า LED C-Cam ครับจะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running ครับที่ส่องแสงสว่างในช่วงของตอนกลางวันครับพร้อมกับระบบการส่องแสงของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ LED ด้วยนั่นเองครับให้แสงที่เป็นสีขาวครับคันนี้เสริมความหล่อเสริมความเข้มให้กับด้านหน้าตัวรถด้วยการใส่ชุดครอบไฟหน้าสีดำด้าน เพื่อเพิ่มมิติให้กับดวงตารถของเรานั่นเองนะครับ จะสังเกตว่าในการติดอุปกรณ์ครอบไฟหน้าของผมนะครับ จะไม่มีการไปบังเส้นสายของ LED นะครับ เพราะฉะนั้นลำแสงของ LED ยังคงสามารถส่องแสงความสว่างได้ชัดเจนเช่นเคยครับ และสำหรับชุดแต่งคันนี้ครับ คุณพี่พิจักรเลือกอัปเกรดในส่วนของชุดแต่งด้านหน้านะครับ เป็นชุดแต่ง Custom RAPTOR นั่นเอง ในส่วนของตัวชุดแต่ง Custom RAPTOR เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของตัวกระจังหน้า FORD ครับ เป็นกระจังหน้าสเกล1ต่อ1ของ RAPTOR เลยนะครับผม รวมถึงในส่วนของตัวไฟ LED ครับ คันนี้คุณพี่พิจักรเลือกเป็นสีส้มแบบนี้ครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่อยากได้ไฟที่เป็นแสงสีขาวก็สามารถ request ได้เลยนะครับผม โอเค เราถัดกันมาต่อในส่วนของตัวกันชนด้านล่างครับผม ในส่วนของตัวกันชนด้านล่างเนี่ยครับในชุดแต่ง RAPTOR นะครับ เราจะต้องทำการถอดกันชนเดิมจากตัวรถออกนะครับแล้วก็ใส่ในส่วนของชิ้นงานที่เป็นงาน custom เข้าไปนะครับแล้วก็ในส่วนของการทำสีนะครับชายด้านล่างนะครับบริเวณนี้นะครับก็สามารถเลือกทำสีได้นะครับคันนี้คุณพี่พิจักรเลือกทำเป็นสีดำด้านแบบนี้รวมถึงในส่วนของตัวกันแข้งนะครับก็สามารถเลือกทำสีได้ว่าอยากได้สีอะไรนะครับผมแล้วก็ในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport เนี่ยเขาจะได้ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกที่เป็นแบบ LED ด้วยนั่นเองคันนี้ก็ย้ายมาติดตั้งกับกันชนหน้าใหม่ให้เรียบร้อยครับสำหรับการทำงานของไฟตัดหมอกในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport เช่นเคยครับก็ต้องทำงานพิเศษก็ต่อเมื่อเราหักพวงมาลัยไปทางด้านขวาในขณะที่ความเร็วต่ำครับไฟตัดหมอกด้านขวาก็จะติดให้ในขณะที่เราหักพวงมาลัยไปทางด้านซ้ายครับไฟตัดหมอกด้านซ้ายก็จะติดให้และเมื่อเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังครับไฟตัดหมอกด้านท้ายก็จะติดให้ด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคถัดขึ้นมาครับในส่วนของตัวฝากระโปรงครับคุณพี่พิจักรเลือกเพิ่ม texture เพิ่มกิมมิคให้กับด้านหน้าฝากระโปรงด้วยอักษรคำว่า Ranger ครับเป็นสีดำด้านแบบนี้ครับเป็นการตอกย้ำถึงมิติของความแข็งแกร่งในรุ่นรถ Ranger ของเราด้วยนั่นเองพร้อมกับมิตินะครับที่ Ford ดีไซน์ออกแบบฝากระโปรงใหม่ครับมีเส้นสายแบบนี้ครับช่วยเพิ่มความสวยงาม aerodynamic กลศาสตร์แรงต้านลมต่างๆทำได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ Ford มีการย้ายที่ฉีดน้ำฝนไปอยู่ใต้ที่ฝากระ Ford มีการย้ายที่ฉีดน้ำฝนครับไปอยู่ใต้ฝากระโปรงด้วยนั่นเองครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับมิติด้านหน้าตัวรถในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport แล้วก็ชุดแต่งที่คุณพี่พิจักรได้เลือกตกแต่งต้องบอกก่อนเลยว่าหล่อเท่มากๆนะครับสำหรับชุดแต่ง Custom RAPTOR V6 นะครับเดี๋ยวเราตามกันมาต่อครับในส่วนของตัวมิติด้านข้างตัวรถครับสำหรับในส่วนของตัวมิติด้านข้างตัวรถเนี่ยพื้นฐานเลย Ford มีการขยายฐานล้อมากขึ้นถึง 50 มิลครับรวมถึงการดีไซน์ออกแบบในส่วนของตัวแก้มข้างที่ Ford ดีไซน์ออกแบบมาให้มีความเหลี่ยมมีเส้นสันตัดแบบนี้ครับช่วยทำให้ตัวรถของเราดูมีความ tough ดูมีความเป็นอเมริกันมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง ต่อมาครับคิ้วล้อครับผมรถเรา Custom RAPTOR ก็ต้องมาพร้อมกับคิ้วล้อทรง RAPTOR แบบนี้นะครับในการเก็บงานนะครับเราจะเก็บด้วยยางแบบนี้นะครับจะไม่มีการยิงซิลิโคนนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวในเรื่องของตัวซิลิโคนที่จะไปกัดกินกับสีรถครับเราถัดลงมาต่อเลยครับผมในส่วนของตัวล้อแม็กครับผม สำหรับในส่วนของตัวล้อแม็กเดิมเนี่ยในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport เขาจะได้ในส่วนของตัวล้อแม็กที่เป็นล้อแม็กอลลอยขนาดขอบ 18 ครับแต่คันนี้เพื่อ performance การขับขี่ที่ดีขึ้นรวมถึงความหล่อที่เพิ่มขึ้น คุณพี่พิจักรเลือกเป็นล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กจากสำนัก LENSO ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของตัวล้อแม็กอันนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับคุณสมบัติไม่ต้องบอกนะครับแค่อ่านชื่อก็รู้แล้วว่าครับว่า LENSO เขายืนหนึ่งในเรื่องของตัวล้อแม็กด้วยคันนี้นะครับล้อแม็กจะอยู่ที่ offset บวก 25 นะครับรวมถึงคุณพี่ พี่จักรได้เลือกอัปเกรดในส่วนของตัวยางนะครับเป็นยางคูเปอร์นะครับเป็นยางคูเปอร์ของอเมริกานั่นเองนะครับสำหรับในตัวยางคูเปอร์เนี้ยซีรีส์ยางของเขาจะอยู่ที่ 27555 R20 นั่นเองเป็นยางคูเปอร์ประเภท AT นั่นเองนะครับ AT ก็คือ All Terrain นะครับเหมาะสำหรับวิ่งในทุกสภาพผิวถนนด้วยนั่นเองนะครับผมในส่วนของตัวยาง AT นุ่มและก็เงียบนั่นเองนะครับสำหรับ fitment การจัดทรงคันนี้นะครับไม่ได้ทำการยกตัวรถแต่อย่างใดครับเป็นความสูงเดิมจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับเราถัดมาครับในส่วนของตัวช่องระบายลมแก้มข้างเนี่ยในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport เขาก็จะได้มาในส่วนของตัวช่องระบายลมแก้มข้างที่มีอักษรคำว่าเทอร์โบที่เป็นสี Boulder Grey แบบนี้พร้อมกับการตัดขอบที่เป็นสี Boulder Grey แบบนี้ครับในส่วนของช่องระบายลมแก้มข้างนี้สามารถใช้งานได้จริงนะครับช่วยระบายความร้อนจากห้องเครื่องได้ด้วยนั่นเองครับต่อมาครับกระจกมองข้างครับดีไซน์ออกแบบใหม่ให้มีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นฟอร์ดใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยให้ไฟเลี้ยวมาที่มุมกระจกมองข้างครับรวมถึงการปรับและพับแบบอัตโนมัติด้วยนั่นเองนะครับเราถัดกันมาต่อครับในส่วนของตัวมือเปิดนะครับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ก็จะได้เป็นระบบแบบ Smart Keyless ด้วยนั่นเองเปิดปิดรถอย่างง่ายดายครับเพียงแค่เอามือสัมผัสก็สามารถเปิดรถได้นะครับเวลาเราล็อกรถเราก็เอามือสัมผัสไปที่บริเวณนี้นะครับก็สามารถล็อกรถได้อย่างง่ายดายโดยที่เราไม่ต้องหยิบกุญแจมากดนั่นเองนะครับผมคันนี้ฟิล์มเซรามิกรอบคันติดตั้งให้เรียบร้อยครับคันนี้คุณพี่พิจักรเลือกอัปเกรดในส่วนของตัวฟิล์มเซรามิกของไฮคูเป็นรุ่นท็อปด้วยนั่นเองนะครับผมกันสาดข้างแท้จากโรงงานครับติดตั้งให้เรียบร้อยครับผมต่อมาครับส่วนของตัวอะคริลิกเพิ่ม texture ด้านข้างประตูนะครับคำว่า Stormtrak นะครับอันนี้ก็สั่งเบิกแท้ให้เลยนะครับผม เพิ่มความสวยงามเพิ่ม texture ให้กับด้านข้างตัวรถนั่นเองนะครับผมต่อมาครับบันไดข้างในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ก็มีมาให้เรียบร้อยครับผมเราถัดกันมาที่ด้านท้ายครับหลายๆท่านอาจจะสังเกตว่าในเจ้า Next Gen Ranger Sport เนี่ยเขามีในส่วนของตัว Sport Bar มาให้ด้วยเหรอคำตอบคือไม่มีนะครับอันนี้เป็น Sport Bar แท้ของ Wildtrak นั่นเองเรานำมาติดตั้งพี่วิจักรสั่งติดตั้งเพิ่มเติมนะครับเพื่อประโยชน์ใช้สอยในการใช้งานนะครับเอาไว้ รัดสิ่งของต่างๆนะครับแล้วก็ช่วยเพิ่มในเรื่องของความสวยงามให้กับตัวรถด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับในส่วนของตัวมิติพื้นฐานนะครับระบบช่วงล่างในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport เนี่ยดิสเบรกคู่หน้าดรัมเบรกคู่หลังครับแต่ว่าในส่วนของตัวระบบโช้คอัพเนี่ยเขาจะได้เป็นโช้คอัพแบบ monotube ด้วยนั่นเองแล้วก็พื้นฐานในการจัดวางตำแหน่งของโช้คอัพครับก็จะเหมือนรุ่นอื่นๆนะครับก็คือมีการย้ายตำแหน่งของโช้คอัพครับให้ออกมาอยู่นอกแคสซีครับสิ่งที่ได้ตามมาก็คือการยึดเกาะประสิทธิภาพในการขับขี่ในขณะที่เราเข้าโค้งการบรรทุกน้ำหนักทำได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผมเราถัดมาครับในส่วนของตัว บันไดเหยียบข้างท้ายครับก็ถูกติดตั้งมาแล้วจากโรงงานในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport คันนี้ด้วยนั่นเองนะครับสามารถอำนวยความสะดวกครับในการที่เราจะขึ้นไปหยิบสัมภาระบนนี้ครับก็สามารถ ใช้งานได้อย่างง่ายดายครับเราถัดกันมาต่อเลยนะครับในส่วนของตัวด้านท้ายตัวรถครับผมมิติฝาท้ายครับ Ford Design ออกแบบได้สวยงามมากยิ่งขึ้นครับ Ford Design ในเรื่องของตัวสปอยเลอร์บริเวณด้านบนแบบนี้ครับช่วยเพิ่ม texture เพิ่มความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับ รวมถึงนะครับไฟเบรกดวงที่ 3 ครับที่ Ford มีการย้ายตำแหน่งจากบริเวณหัวเก๋งครับมาอยู่ที่บริเวณฝาท้ายครับก็จะช่วยให้รถที่มีขนาดเล็กครับที่ขับตามหลังเรามาเห็นเมื่อเราเบรกได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น มือเปิดที่เป็นแบบพลาสติกแบบนี้ ก็จะช่วยลดในเรื่องของตัวริ้วรอยครับด้านท้ายครับ อะคริลิกคำว่า Stormtrak ครับก็เบิกแท้สูงติดตั้งให้เรียบร้อยครับโลโก้ Ford ขนาดใหญ่ครับที่อยู่กลางฝาท้ายครับมาพร้อมกับกล้องมองถอยหลังครับที่จะเอาไว้อำนวยความสะดวกในขณะที่เราถอยจอดด้วยนั่นเองนะครับผม Ford มีการปั๊มคำว่า Ranger ครับไปที่บริเวณฝาท้ายครับเป็นการตอกย้ำถึงมิติของความแข็งแกร่งในรุ่นของ Ranger ครับสำหรับไฟ LED ครับก็มีมาให้นะครับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport นะครับให้ความสวยงามแล้วก็เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนั่นเองครับกันชนท้ายมีมาให้เรียบร้อยครับและสิ่งที่ Ford มีมาให้นะครับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport นะครับนั่นก็คือในส่วนของตัวฝาท้ายผ่อนแรงนะครับผมที่จะเอาไว้อำนวยความสะดวกนะครับให้น้ำหนักที่เบานะครับมากกว่าปกติด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับพื้นที่ใช้สอยนะครับบริเวณท้ายกระบะของเราก็จะมีขนาดความกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับสังเกตได้จากซุ้มล้อทั้งสองฝั่งนะครับที่มีความแคบลงนะครับ Ford การันตีมาเลยนะครับว่าผู้ใช้งานสามารถใส่พาเลทมาตรฐานเนี่ยเข้าไปในตัวรถได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นจะช่วยประหยัดแรงงานประหยัดเวลาในการขนถ่ายสิ่งของได้มากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองไม้บรรทัดครับถูกติดตั้งมาจากโรงงานครับสามารถใช้งานได้จริงครับใครที่เป็นสายงานช่างครับสามารถทำงานได้จากบริเวณฝาท้ายของเราเลยมาพร้อมกับช่อง service ครับที่จะเอาไว้เสียบอุปกรณ์ ในการทำงานนะครับงานช่างต่างๆนะครับหรือว่าอุปกรณ์แคมปิ้งนะครับผมสามารถทำงานได้จากฝาท้ายของเราเลยนะครับเพราะว่าฝาท้ายของเรามีความคงทนแข็งแรงนะครับรองรับน้ำหนักได้เยอะด้วยนั่นเองนะครับโอเค สำหรับ ในส่วนของตัวมิติด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายรวมถึงชุดแต่งที่คุณพี่พิจักรได้ตกแต่งก็ต้องบอกก่อนเลยว่าหล่อเท่ลงตัวแปลกไม่เหมือนใครแน่นอนครับแล้วเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมกันในส่วนของตัวภายในห้องผู้โดยสารและก็เทคโนโลยีที่มีมาในรุ่นของ Next-Gen Ranger Sport คันนี้กันครับไปรับชมครับ โอเคครับ เรามารับชมกันต่อในส่วนของมิติภายในห้องผู้โดยสารและก็เทคโนโลยีที่มีมาในรุ่นของ Next-Gen Ranger Sport คันนี้ครับ อันดับแรกครับ ผมขออนุญาตแนะนำในส่วนของตัวพวงมาลัยไฟฟ้า multifunction ครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100% น้ำหนักเบา ขับง่ายสะดวกสบายครับ มาพร้อมกับปุ่ม control มัลติมีเดียต่างๆ หรือแม้กระทั่งในปุ่ม Cruise Control ครับผม ก็ถูกติดตั้งอยู่ใน Next-Gen Ranger Sport คันนี้ครับ ต่อมาครับหน้าจอครับขนาด 8 นิ้วครับแสดงผลในเรื่องของอุณหภูมิความร้อนของหม้อน้ำระดับความเร็วรอบรถตำแหน่งเกียร์ระดับน้ำมันเครื่อง ระดับความร้อนของอุณหภูมิความร้อนของน้ำมันเครื่องด้วยนั่นเองรวมถึงโหมดการขับขี่ที่มีมาให้เลือกทั้งหมด 4 โหมดครับไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติครับโหมดประหยัดโหมดลากพ่วงโหมดถนนลื่น Slippery ก็ถูกติดตั้งอยู่ใน Next-Gen Ranger Sport คันนี้ครับ Smart Keyless ครับ รวมถึงระบบ Push Start ในรุ่นของ Next-Gen Ranger Sport ด้วยนั่นเองนะครับ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดครับ รวมถึงแท่นชาร์จ Wireless Charger ครับ ก็ถูกติดตั้งอยู่ใน Next-Gen Ranger Sport คันนี้ครับ เราถัดขึ้นมาครับ หน้าจอ Sync 4A ขนาด 10.1 นิ้วครับ ผมเชื่อมต่อแอปพลิเคชันครับ Apple CarPlay Android Auto ครับ หรือแม้กระทั่งแอปพลิเคชัน Ford Pass ครับ เป็นการ Connect ตัวรถเข้ากับโทรศัพท์มือถือของผู้ใช้งานครับ สามารถสั่งสตาร์ทตัวรถจากระยะไกล สั่งปลดล็อกล็อกรถจากระยะไกล หรือแม้กระทั่งการเช็คพิกัดตัวรถก็สามารถทำได้ผ่านมือถือของเราด้วยนั่นเองนะครับ สำหรับในส่วนของตัวภายในคอนโซลเนี่ยก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับผมในส่วนของตัวด้านท็อปนะครับก็จะเป็นสีเทานะครับแล้วก็ในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport เนี่ยเขาจะได้ในส่วนของตัวเบาะหนัง Signature ของเขาด้วยนะครับด้วยเอกลักษณ์ของลาย หรือการเดินเส้นด้ายต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งการปักไปที่พนักพิงคำว่าสปอร์ตแบบนี้นะครับเป็นการตอกย้ำถึงรุ่นของเรานั่นเองนะครับผมระบบความปลอดภัยครบครันครับระบบ ABS EBD ระบบ ROM ระบบช่วยลดความเสี่ยงที่เกิดจากการพลิกคว่ำนะครับหรือแม้กระทั่งระบบอำนวยความสะดวกก็ถูกติดตั้งอยู่ในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport แอร์หลังตอนผู้โดยสารก็มีมาให้ด้วยนั่นเองนะครับ กระจกมองหลังแบบตัดแสงครับพร้อมกับช่องเสียบ USB ครับที่จะสามารถติดกล้องหน้ารถได้นะครับไม่ต้องเสียเวลาเดินสายด้วยนั่นเองนะครับก็ Ford อำนวยความสะดวกมาให้แล้วครับคุ้มค่ากับราคานะครับ 984,000 บาทนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมในกันต่อในส่วนของโปรโมชั่นดีๆด้านหน้าตัวรถว่าจะมีโปรโมชั่นอะไรที่ว้าวมีโปรโมชั่นอะไรที่โดนใจท่านผู้ชมทุกท่านในช่วงนี้บ้างครับไปรับชมครับ เป็นยังไงบ้างครับ ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านครับไปรับชมในส่วนของมิติด้านหน้าด้านข้างด้านท้าย รวมถึงดีไซน์ภายในห้องผู้โดยสารแล้วก็ชุดแต่งที่คุณพี่พิจักรได้เลือกตกแต่งมาพร้อมกันแล้ว ต้องบอกก่อนเลยว่าหล่อเท่ลงตัวสุดๆนะครับเป็นการแต่งรถที่รับรองว่าไม่มีใครเหมือนแน่นอนนะครับผมสำหรับใครที่สนใจครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0858866455 ครับผมยินดีให้คำปรึกษาครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายละเอียดของตัวรถรายละเอียดของชุดแต่งหรือรายละเอียดของการจัดไฟแนนซ์ครับผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกเดินทางมาที่โชว์รูมครับ ทุกธุรกรรมการโอนเงินครับปลอดภัย 100%ครับโอนเงินผ่านบัญชีบริษัทเท่านั้นนะครับไม่ต้องโอนเงินให้ผมนะครับรับรองว่าได้รถหล่อๆแบบนี้กลับไปใช้งานอย่างแน่นอนครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดครับที่อยากได้รถ Next Gen Ford Ranger Next Gen Ford Everest หรือ Next Gen Ford Raptor ไม่ว่าจะแต่งแบบไหนนะครับสามารถแจ้งผมมาได้เลยนะครับสามารถทำจัดให้ได้ครบจบในที่เดียวครับไม่ต้องเสียเวลาไปวิ่งแต่งตามที่ต่างๆนะครับและที่สำคัญราคาไม่แพงคุ้มค่าแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ครับผมขออนุญาตลาไปด้วยคลิปนี้ครับกับ Next Gen Ford Ranger Sport ขับเคลื่อน 2 ล้อ ราคาใหม่ครับ 984,000 บาทครับ ยังให้ความคุ้มค่าตอบโจทย์กับผู้ใช้งานอย่างแน่นอนครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Yeah.